ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนนะคะเด้อครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง sawsouy Channel เช่นเก่าเช่นเคยค่ะ มีดีมีแห้งมาเจอกับทุกคนนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวสวยบ่มีหยังหลายดอกจ้าสิพามาเก็บผักพี่น้องค่ะเห็นบ่คะ ผักข้างรั้วที่สาวสวยปลูกไว้ค่ะพี่น้องค่ะหอยอ่อนตอนแอนแตนอยู่เนี่ยพี่น้องจ้า วันนี้จะพาไปทำข้าวผัดปลาร้าปลาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเก็บผักพี่น้องผักกาด ผักกาดที่ปลูกไว้ข้างรั้วเลยพี่น้องเห็นบ่มีบักพริกพร้อมเลยพี่น้องจ๋านี่จ้ะบักพริก มะพริกมะพริกเป็นลูกดกพี่น้องเก็บไปสองชุดแล้วนี่ พี่น้องไปเก็บผักพี่น้อง เก็บผักกาดพี่น้องจ๋านี่ปลูกผักกาดขาวไว้ งามๆพี่น้องเห็นบ่ แม่สิเก็บไปห้องจานนะพี่น้องนะไปกินกับไอ้ข้าวผัดน้ำพริก เก็บผักกันก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า มีบักเขือพร้อมนี่พี่น้องต้นบักเขือเป็นหน่วยเลยนี่ เขือกับหอยพี่น้องจ้าผักกับหอยนี่ ผักสวยงามมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดข้าวผัดกันนะพี่น้องเด้อเก็บผักก่อนจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้า ตัดผักจ้า ตัดผักเป็น เป็นผักเครื่องเคียงกินกับข้าวผัดนะพี่น้องเนาะ นี่แน่เห็นไหมพี่น้องผักสวยงามมากเลยเห็นไหมต้นเบลอเลย ปลูกเองได้เลยพี่น้องจ้า นี่กำลังสวยเลยพี่น้องเห็นปะ ยื่นออกไปข้างนอกนะต้นเปปเปอร์มินต์ก็สวยสวยพี่น้องจ้า นี่เราจะเอา สองต้นพอ นี่โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปเก็บมะเขือกันเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือก็ปลูกเองจ้ะพี่น้องจ้าโอเคจ้า มาพี่น้องเก็บมะเขือ เอาอยู่ในลูก โอ้ย โอ้ย มะเขือหน้าบ้านนะพี่น้องเด้อเนี่ยมะเขือ ลูกขาวเมื่อกี้อย่างนี้พี่น้อง นี่ เนี่ยพริกพี่น้องพริก พริกสี่เม็ดพอเดี๋ยวเผ็ด แค่นี้พอ ไป แล้ว วอร์มน้ำมันเสร็จนะก่อนอื่นแล้วก็ ใส่ไข่กันนะพี่น้องเด้อ ใส่ไข่แล้วก็ใส่หอมไปเลยพี่น้อง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะนะพี่น้องเด้อ ตามด้วยปลาร้าน้ำพริกน้ำพริกปลาร้าเลยพี่น้องน้ำพริกปลาร้าสับ นี่พี่น้อง ผัดไปเลยจ้า เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะนะพี่น้องเนาะมีไข่มีหัวหอมมี ปลาร้าแล้วก็มี ปลาเค็มปลาทอดเรานี่เลยพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า นี่ได้เยอะเนาะพี่น้องเนาะ ตามด้วยน้ำตาลสักนิดนึง ไม่ต้องปรุงเยอะนะพี่น้องเพราะว่าปลาร้าเราก็เค็มอยู่แล้ว แค่นี้แหละจ้า แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกันเลยพี่น้องเด้อ ง่ายๆ ทำง่ายๆแต่ก็อร่อยนะคะพี่น้องค่ะข้าวผัดปลาร้า ผัดปลาร้าปลาแห้ง หรือปลาแห้งทอดเรานี่เลยพี่น้องจ๋าปลาเด็ดเดียวนี่เด้อ ใส่ปลาเค็มปลาอะไรก็ได้เลยพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้องจ๋าแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เนี่ยพี่น้อง ข้าวผัดปลาร้า สุดท้ายท้ายสุดนะพี่น้องเด้อปลาจ้ะพี่น้องจ๋าปลา ใส่ปลาลงไปด้วย นี่ เหลือไว้นิดนึงไว้รองหัวนะพี่น้องนะเพื่อความสวยงาม ปลานี่ก็ต้องเอาไปทอดกันด้วยพี่น้องเด้อ ทอดแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะนี่จากหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปใส่จานเลยจ้า ตักใส่ถ้วยนี่เลยพี่น้อง ใส่ถ้วยใหญ่นี่เลย นี่พี่น้องจะหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ เรียบร้อยเลยพี่น้องค่ะง่ายๆอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราจะไปใส่จานกันนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจ๋าผักเรามะเขือแตงนะพี่น้องเนาะนี่พริกที่เราเก็บมานี่ค่ะพี่น้องค่ะ พริกที่เราเก็บมาเนาะพี่น้องเนาะมาทำผัก จานผักกินกับไอ้ ข้าวผัดเท่าเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นปลาร้าเนาะ มันจะได้มีผักแก้มเนาะพี่น้องเนาะหรือจากคว่ำเลยจับเป๊ะเลย นี่แน่โอเค เรียบร้อยนี่พี่น้องจ้าเรียบร้อยเลยจ้าข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สุดท้ายท้ายสุดจ้ะพี่น้องจ้าใส่ปลาเค็มไปเลย อ้าวเครื่องเคียงพี่พี่น้องพริกไปหน่อยนึงเสียบรส ถ้าไม่เผ็ดนะพี่น้องเนาะ
อันนี้ แม่หนูรู้สึกว่าอันนี้เหมือนเค้กเลย
อืม
ดูคล้ายๆเค้ก
คุณนายพลอยบอกว่าเหมือนเค้กเลยซ่าน
คล้ายๆเค้กอะ
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ
แต่
ง่ายหน้าตาสวยงามมากเลยนะคะพี่น้องน่ากินไหมจ๊ะ สวยค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าหน้าตาข้าวผัดปลาร้าปลาแห้งหรือปลาเค็มเราเนี่ยเลยพี่น้องจ้า หน้าตาสวยงาม น่าทานมากเลยมาพี่น้องมามาทานด้วยกันจ้า อันนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวสาวสวยจะไปแอบกินคนเดียวนะจ้าวันนี้สาวสวยจะไม่ให้ ท่านผู้ชมดูด้วยหรอกสาวสวยจะไปแอบทานคนเดียวเลยค่ะ คลิปนี้ก็พอซ้ำนี่เลยค่ะเด้อฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ล่ะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์ให้สาวสวยนะคะพี่น้องเด้อ โอ้ยลิ้นพันกันหิวข้าวพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสุโขสุคนค่ะที่เข้ามาติดตามด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณอย่างมากมายคือเก่าคือเดิม ฝากกดติดตามแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ